สวัสดีมีความสุขหลายๆเด้อพี่น้อง ป๊าดแดดออกพี่น้อง คนจักมาแต่ไส แต่ว่าแดดออกลังเรือลายออกมาโลดคนน่ะพี่น้องเอ้ย เพราะว่าบ้านเขาเจ้าเป็นเมืองหนาวเนาะ โดนๆพ้อแดดจ้า มันจะใกล้ใกล้จะเข้าซัมเมอร์แล้วล่ะ หรือเขาเราก็บ่ฮู้นะคะ แต่ว่ายังหนาวอยู่ แดดแต่หนาวจ้า มื้อนี้สิไป ที เค Maxx ว่าซั้น สิไปสอยผ้าใบสักคู่ เอามาใส่ช่วงซัมเมอร์จ้า เดี๋ยวสิบ่มีรองเท้าย่างอ่อยผู้ชายน่ะจ้ะ ตึกนี้ก็เป็นตึกที่แบบว่าเขาจะมาแต่งงานกันจ้า หรือว่าเฮามาสาบานตนเป็นสัญชาติกันอยู่ในตึกนี่แหละพี่น้องเอ้ย สาบานว่าต่อไปนี้ข้าพเจ้าเป็นสัญชาติอังกฤษแล้วจะกินหำ จะพยายามกินหำหนุ่มอังกฤษให้ได้เยอะที่สุดเท่าที่จะทำได้ว่าซ่านแล้วนายอำเภอกะจิให้ของที่ระลึกเข้าจ้า เนี่ย ที เค Maxx เนี่ยพี่น้องคะรองเท้าหรือว่าของทุกอย่างนี่เป็นของยี่ห้อหมดนะคะ พี่น้องคะของแท้ แต่เขาจะขายถูกมากถูกกว่าหน้าหน้าช็อปของพวกอ่ายี่ห้อของเขา เพราะว่ามันบ่มีหลายพี่น้องค่ะ มันผสมกันมา คันพอใส่เจ้าของหรือว่าแนวเจ้าของมักให้ฟ้าวซื้อเอาโลดค่ะ มันไม่มีตัวเลือกนะคะบ่มีตัวเลือกค่ะ เจ้ามักเราเจ้าชอบเจ้าซื้อเลยมื้อหน้าเจ้าจะบ่พ้ออีกนะจ๊ะ นี่ข้อยสิเอานี่ละสองคู่นี่ละของเกรซนี่แหละค่ะพี่น้องคะถูกถูกพี่น้องถ้าถ้าไปซื้ออยู่ช็อปเขาอีหลีแล้วมันแพงนะคะ แต่ว่ามันเขาบ่มี choice ให้เฮานะคะ เขาบ่มี choice บ่เยอะนะคะ มีแล้วก็ฟ้าวเอาไปเลยบ่ซั้นเจ้าจะอดนะจ๊ะนี่เอาไปเลยค่ะ ถอยไปเลยค่ะสองคู่ แค่เหลือเห็นมาลดต้องหลายพี่น้องเอ้ย จากร้อยกว่าบาทร้อยกว่าปอนด์ลดเหลือยี่สิบปอนด์ห้าสิบปอนด์จังซี้เจ้าเข้าใจบ่พี่น้อง อันนี้เป็นของแท้หมดนะจ๊ะ เขาก็เลยว่างจังซี่พี่น้อง เขาบ่มีกงมีกล่องใส่ให้ดอกจ้า คือยังเฮาซื้ออยู่นำตามตลาด ตลาดนัดบ้านเฮายังมีกงมีกล่องใส่ให้เด้ อันนี้ใส่ถุงให้แล้วก็แล้วจ้า โอ้ย เดี๋ยวไปจ่ายเงินก่อนพี่น้อง เดี๋ยวอดใจบ่ได้มันสิเอาเกินนั่นจ้า นี่ได้เลยสองคู่จริงๆด้วย สีขาวเหมือนกันหมด เลิศ <laughs> สั่นดอกว่า ส่วนมากกับเวลาซื้อของข้อยจะมักมา ที เค Maxx เอ่อ ที เค Maxx นี่แหละพี่น้องค่ะ มันมีของที่แบบว่า แต่ว่ามันหากบ่มี choice ให้เราเลือกซื่อๆเห็นแล้วพ้อให้ฟ้าวเอาฟ้าวซื้อ บ่ว่าจะเป็นพวกเครื่องสำอาง หรือว่าพวกเสื้อผ้าหน้าแพร พวกของใช้ต่างๆ รองท้องรองเกิบอิหยังเสีย ถ้าเจ้าบ่เอามื้อหน้ามาเจ้าบ่ได้นะจ๊ะ เขาบ่มีมาขายให้อีกนะจ๊ะ แล้วก็ไม่มีคู่ คู่ให้เยอะนะจ๊ะ มีอย่างละคู่สองคู่นะจ๊ะ ได้ของเราก็สิไปแล้วล่ะเอาหอยไปส่งพี่ราตรีก่อนเอาหอยดองไปพี่ราตรีพี่น้อง ให้แล้วเราข้อยก็สิเมือดอกจ้ะย่างเลาะเล่นถ่ายวิวงามๆเบิ่งหัวเผือกหัวมันให้พี่น้องถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง ถ้าพ้อบ่เด็กน้องเด็กน้อยเสียท่าลูกสาวลูกสาวหลายๆอยู่ในนี้จากเห็นผู้ทรงผู้ชายจั่งซี้นะ Sorry. มีแต่ผู้เฒ่าจ้ะมื้อนี้ เด็กน้อยมันไปตายทางใดหมดบุมันไปหากินเบียร์ทางใดบุพี่น้องขาแดดดีๆจั่งซี้มันไปนั่งกินเบียร์นำริมแม่น้ำนำ canal พู้นน่ะ ก่อนจะกลับก็เดี๋ยวก็แวะซื้อสตรอเบอรี่ไปฝากพ่อใหญ่ก่อนจ้าเพราะพ่อใหญ่เลามักกินสตอค่ะเลาเป็นคนสตรอเบอรี่นะจ้า ขาดสตรอเบอรี่บ่ได้บ่แม่นดอกจ้าเป็นคนรักผัวน่ะจ้าเห็นอิหยังแซ่บๆดีๆก็อยากซื้อไปฝากผัวเป็นคนเป็นคนอวดผัวน่ะจ้า อวดผัวอวยผัวยกให้เจนนี่เลยนะจ๊ะเจนนี่โจโซผัวจ้า ผู้บ่าวขาวสตรอเบอรี่ก็โอเคอยู่เดะล่ะอืมว่าสิถ่ายให้เต็มๆก็บ่กล้าถ่ายเขาดอกพี่น้องค่ะอยู่เมืองนอกเนาะบ่แม่นเมืองไทยเนาะเราถ่ายหยังเราคันเราสิถ่ายเขาอีหลีเราก็ต้องขออนุญาตเขาดีๆนะคะอันนี้บ่ได้ขออนุญาตเขาก็เลยบ่ได้ถ่ายจับหน้าผู้ชายให้เนาะจ้าเดี๋ยวเขาสิว่าเราเป็นพวก อีนี่หื่นจังเลยแอบถ่ายรูปฉันจั่งซี้นะ เขาสิแจ้งตำรวจจับเราหั้นนะ <laughs> ได้สตรอเบอรี่แล้วข้อยก็สิเมือแล้วล่ะพี่น้องคะเพราะว่าคน ขับรถส่วนตัวโทรมาบอกแล้วว่าจอดรถรออยู่ที่ bus station นะว่าซั่นเออก็เลยบอกว่าเออ ท่าอยู่นั่นแหละก็เลยบอกมันว่าจั่งซี้บักสีดาก็มีเด้อพี่น้อง อืมได้ของแล้วได้บักสตรอเบอรี่แล้วได้เกิบแล้ว อืมก็สิเมือตั่วท่าเฮ็ดหยังจ้าอยู่โดนก็สิหมดเงินหลายพี่น้องเอ๊ย อากาศดีอีหลีเดะพี่น้องมื้อนี้ แต่ว่าหักหนาวอยู่จ้าพู้นน่ะอีกเดือนสองเดือนพู้นล่ะแดดเขาสิออกแบบว่าต้องใส่กางเกงขาสั้นได้เสื้อขาสั้นได้นะจ้า ไปแล้วเด้อจ้ะพี่น้อง คนขับรถท่าอยู่รถคันยาวๆจอดอยู่พู้นน่ะเขาโทรมาบอกว่าจอดอยู่นี่นะอย่าอยู่โดนนะว่าซั้นเขาว่าเดี๋ยวตำรวจไล่ที่ว่าซั้นก็สิฟ้าวเมือตั่วเนาะ คนขับรถโทรตามรถจ้ะพี่น้องค่ะ ธรรมดาแหล้วเนาะชีวิตมาดามเนาะก็ต้องมีคนขับรถขับรถแหน่มีรถส่วนตัวแหน่ยาวๆสี่ประตูห้าประตูก็ว่ากันไปจ้า โอเค